การสลับและเปลี่ยนตะแกรงตู้นวดสำหรับรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า เพื่อความปลอดภัยในการบำรุงรักษารถเกี่ยวนวดข้าว ต้องดับเครื่องยนต์และล็อกเบรกทุกครั้งก่อนปฏิบัติงาน การสลับและเปลี่ยนตะแกรงตู้นวด เพื่อป้องกันการทำงานของลูกนวดเสื่อมประสิทธิภาพลง ให้ผู้ใช้ลดระดับหัวเกี่ยวลงจนติดกับพื้น และยกท่อส่งเมล็ดข้าวขึ้นไปที่ตำแหน่งสูงสุด ดับเครื่องยนต์และล็อกเบรก การสลับตะแกรงตู้นวดซ้ายขวา เปิดฝาครอบด้านบนของลูกนวด ถอดโบลต์ยึดตะแกรงทั้ง 6 แผ่นออก และสลับตะแกรงโดยมีขั้นตอนการสลับตะแกรงดังต่อไปนี้ 1. ย้ายตะแกรง 1 ไปแทนที่ตะแกรง 6 2. ย้ายตะแกรง 6 ไปแทนที่ตะแกรง 2 3. ย้ายตะแกรง 2 ไปแทนที่ตะแกรง 4 4. ย้ายตะแกรง 4 ไปแทนที่ตะแกรง 3 5. ย้ายตะแกรง 3 ไปแทนที่ตะแกรง 5 6. ย้ายตะแกรง 5 ไปแทนที่ตะแกรง 1 หลังจากนั้นขันโบลต์ให้ได้ตามค่าที่กำหนด และปิดฝาครอบด้านบนของลูกนวดเป็นอันเสร็จ สตาร์ทเครื่องยนต์และวางท่อส่งเมล็ดข้าวกลับเข้าตำแหน่งเดิม การเปลี่ยนตะแกรงตู้นวด ให้ผู้ใช้เปลี่ยนตะแกรงคัดแยก เมื่อครบกำหนดชั่วโมงการบำรุงรักษา โดยผู้ใช้สามารถเลือกขนาดตะแกรงคัดแยกได้ตามการใช้งาน สามารถทำได้ดังนี้ ถอดฝาครอบข้างด้านซ้ายของตู้นวด 2 และ 3 ถอดโบลต์หางปลา และฝาครอบช่องทำความสะอาด ถอดโบลต์ที่ยึดตะแกรง และนำตะแกรงคัดแยกอันเก่าออก ใส่ตะแกรงใหม่เข้าที่ตำแหน่งเดิม และประกอบส่วนต่างๆกลับเข้าที่เดิม เพื่อป้องกันการทำงานของลูกนวดเสื่อมประสิทธิภาพ ให้ผู้ใช้สลับ หรือเปลี่ยนตะแกรงเป็นระยะระยะตามเวลาที่กำหนดในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้า หรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ 1747 หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร 02 909 1234